ความลับ อุปาทานขันธ์ห้า นิพพาน ชื่อทรงบัญญัติเรียกว่า ผู้ดับภพ คือไม่หลงลืมสติอีกต่อไป ในทุกปัจจุบันสำเร็จ แม้กายนี้ คือกรรมเก่ายังตั้งอยู่แค่ภพมนุษย์ ขันธ์ห้าแม้ยังมีอยู่ แต่ผู้นิพพานพระอรหันต์ไม่มีความเห็นว่าเป็นตน มีเพียงรูปกาย ประคองเลี้ยงกายคืออาหาร น้ำ พักผ่อน ดั่งเลี้ยงสิ่งสิ่งหนึ่ง จนกว่าจะสิ้นอายุไขของกาย กิจกรรมใดอยู่ด้วยความสงบ แบบผู้สิ้นราคะในทุกผัสสะแล้ว จึงอยู่แบบดับเย็น ขันธ์ห้าย่อเหลือสองที่เข้าใจง่ายขึ้น รูปขันธ์คือร่างกาย และวิญญาณขันธ์คือจิตใจ รูปกายมีเวทนา ถ้าเวทนาจะมีสาม คือสุขเวทนา ทุกเวทนา คือไม่สบายกาย เจ็บปวด ทนไม่ได้ และอทุกเวทนา คือไม่สุข ไม่มีความทุกข์ ไม่เจ็บปวด เวทนาทั้งนี้ทั้งนั้น การเกิดเวทนาจึงเป็นจุดแยกของอริยะและปุถุชน ถ้าผู้อริยะก็จะเห็นวิธีเบาเทา ไม่ให้ไปเป็นพอใจ หรือไม่พอใจ หรือฉันทะ เพื่อไม่ให้เกิดราคะนันทิขึ้น จึงตามรู้เพียงมีผัสสะ เท่าที่จำเป็น แต่เพื่อรู้ตามช่องทาง แต่ไม่ตามไป หรือดับผัสสะ ถ้าไม่จำเป็น ผู้ปุถุชนก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน และภพชาติทางใจเกิดดับตลอดเวลา ก็ไม่รู้จัก ขันธ์ที่เหลืออีกสาม คือเวทนา สัญญา สังขาร เรียกว่ากิเลสอาสวะ จะมีผลขึ้นเพราะสัตว์ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิต เมื่อจิตไปตั้งอยู่นำไปเป็นอารมณ์ที่ตั้งแห่งวิญญาณขันธ์ต่อไป สัตว์ก็จะเป็นไปมีอาการตามจิตที่เสวยอารมณ์นั้น เวลามันไปเกิดกับ ไปตั้งใน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ เวทนาขันธ์ สัตว์หลงว่าตนคือจิต ย่อมเปลี่ยนไปตามอารมณ์พอใจ จึงเกิดสุขเวทนา และไม่พอใจ จึงเกิดทุกขเวทนา และเฉยๆ คืออทุกขมสุขเวทนา เวทนาสาม มันเกิดทางใจ ดังนั้น ความรู้สึกสุขเกิดจากใจ เพราะรูปผัสสะได้ แต่ความทุกข์ ทั้งนั้นทั้งนี้ การเกิดเวทนาจึงเป็นจุดแยกของอริยะและปุถุชน ถ้าผู้อริยะก็จะเห็นวิธีเบาเทา ไม่ให้ไปเป็นพอใจ หรือไม่พอใจ หรือฉันทะ เพื่อไม่ให้เกิดราคะนันทิขึ้น จึงตามรู้เพียงมีผัสสะ เท่าที่จำเป็น แต่เพื่อรู้ตามช่องทาง แต่ไม่ตามไป หรือดับผัสสะถ้าไม่จำเป็น ผู้ปุถุชนก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน และภพชาติทางใจ เกิดดับตลอดเวลา ก็ไม่รู้จัก ขันธ์ที่เหลือ คือสัญญา และสังขาร คือสงสัยในสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ขันธ์